เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่เจ็ดสิบ สภาวธรรมมวยวัด ในเช้าวันนี้ทานตะวันได้รับสภาวธรรมในโลกทิพย์ เข้ามาสอนดวงจิตของทานตะวัน ให้เห็นถึงการ ที่ตนเองนั้นกำลังทำหน้าที่ดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวร กับทานตะวัน และภารกิจการปรับภพภูมิแบบออนไลน์ สภาวธรรมที่เกิดขึ้นนั้นโลกทิพย์ เบื้องบนได้บอกว่า บัดนี้ทุกอย่างเบื้องบนนั้นกำลังกำหนดการให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ นั่นก็คือวันนี้หากทานตะวันนั้นจะเป็นนักมวย จะต้องทำการเริ่มต้นจากเป็นเด็กน้อยที่กำลังหาค่ายมวย แล้วเริ่มฝึกฝนที่จะต่อยมวย การขึ้นต่อยครั้งแรกนั้น อย่าไปคาดหวังจะต้องดังระดับโลก แต่จะต้องเป็นนักมวยที่มีค่าตัวน้อย แล้วก็คู่ต่อกรนั้นก็จะต้องเป็น เรียกว่ารุ่นจูเนียร์รุ่นเล็กๆเหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะหัดต่อยมวยแล้วจะขึ้นไปต่อยกับระดับโลกเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเขาได้เลย เบื้องบนจึงทำสวธรรมต่างๆ ให้ทานตะวันนั้นเหมือนกับคนที่กำลังฝึกขึ้นบันได พละกำลังของเรานั้นจะก้าวขึ้นสู่บันไดขั้นแรก ก็ต้องใช้พลังที่มหาศาลในการเริ่มต้น แต่เมื่อไหร่ที่เรานั้นสามารถขึ้นบันไดก้าวแรกได้อย่างชำนาญเชี่ยวชาญแล้ว ทุกอย่างก็จะเริ่มง่าย แล้วก็จะถึงเวลาที่เราจะได้ก้าวขึ้นสู่บันไดในขั้นที่สองต่อไป เช่นเดียวกัน ภาพของตาลตะวันก็เกิดขึ้น เป็นชายหนุ่มอายุน้อยที่กำลังฝึกมวย และเห็นเขาต่อยมวยอยู่บนเวที ก็เลยขอพี่เลี้ยงให้ผมได้ขึ้นต่อยบ้าง การได้ใส่นวมครั้งแรก มันรู้สึกตื่นเต้น และมีความประทับใจ และก็มีความกลัวความหวาดหวั่นพลันใจยิ่งนัก วันนี้เรี่ยวแรงกำลังของเรามีแค่ไหนหนอ วิชาความรู้ของเรานั้นมีแค่ไหนหนอ เราจะต่อกรกับนักมวยข้างหน้า ซึ่งเขาก็คงเป็นนักมวยที่ฝึกใหม่ แต่เราก็หวาดกลัวเหลือเกิน เพราะเรายังไม่มั่นใจในกำลังวังชาของเรา แต่เมื่อเราหันมาดูเบื้องหลังของเรานั้น เรามีเทรนเนอร์ผู้สอนเราที่เรียกว่าโด่งดังระดับโลก เราจึงมีความมั่นใจเป็นพิเศษว่าวิชาความรู้เหล่านั้นของเทรนเนอร์ของเราสามารถให้เราทำสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเอาชนะคู่ต่อกรได้ และเทรนเนอร์ย่อมรู้กำลังของเราเป็นอย่างดี เพราะท่านได้ฝึกฝนและเห็นเรานั้นฝึกซ้อมกับท่าน ได้ลงนวมได้ฝึกซ้อม ท่านก็เห็นแล้วว่าเรามีกำลังวังชาระดับไหน ในการเลือกคู่ต่อสู้ ท่านก็คงไม่ให้เราเจอกับคู่ต่อสู้ที่ยากเกินไป และก็ให้เหมาะสมกับค่าตัวที่เราได้ในคราวครั้งนั้น ด้วยความมั่นใจที่เห็นว่าตัวเองนั้นมีเทรนเนอร์ที่ดี จึงมีความฮึกเหิมที่จะต่อสู้ แต่ก็ต้องมาชั่งใจว่าบัดนี้เรานั้นเป็นเพียงมวยวัดก่อน แล้วเราก็สามารถที่จะก้าวขึ้นไปได้ที่ดียิ่งขึ้นในวันข้างหน้า แต่วันนี้ต้องเจอกับคู่ต่อกรในระดับมวยวัดให้ได้ เพราะฉะนั้นเบื้องบนจึงเป็นผู้คัดเลือกคู่ต่อสู้ให้ระบบการต่อยหรือการออกสู่เวทีออกสนามและการฝึกซ้อม จึงต้องอยู่ในกฎกติกาอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อตัวเองนั้นก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นให้ได้ และเมื่อหันมาเห็นสปอนเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังที่กำลังส่งการอัดฉีดบารมีบุญจากภาคส่วนต่างๆ เช่นพระแม่โพธิสัตว์กวนอิม หลวงปู่ดู คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คุณตุยูง และหลวงพ่อหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ก็ทรงพระเมตตาให้ทานตะวันนั้นได้กล่าวพระคาถาเงินล้าน ก่อนทำการหยาดน้ำช่วงเช้าและเย็น ซึ่งให้เพิ่มเติมไปในพระคาถาของพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมด้วยในการฉายรังสีของดวงแก้วไข่มุกจักรพรรดิสุริยันจันทรา และเบื้องบนก็บอกให้ทานตะวันนั้นจงทำไปตามสิ่งที่เบื้องบนนั้นได้คัดเลือกมาให้ไปตามสภาวธรรมของตนเองและกำลังของตนเองที่พอจะทำได้ให้เป็นแบบทางสายกลางไม่หนักเกินไปและก็ไม่หย่อนจนเกินไป ไม่ว่าเราจะต่อยมวยวัดหรือต่อยมวยระดับโลก สุดท้ายแล้วอันตรายมันย่อมเกิดขึ้นกับเราได้ในทุกวินาทีที่เรากำลังขึ้นต่อยมวยนั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทในสิ่งที่ทำและไม่ต้องขวนขวายให้มันต้องโด่งดังหรือมีเรื่องราวที่เข้ามาหาเรามากมายนัก เบื้องบนจึงถามว่าขณะที่ได้ทำการคัดเลือกเป็นเคสเล็กๆและเพียง เจอหนึ่งต่อหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง ทานตะวันก็บอกว่าจะนอนก็นอนยากขอรับ จะลุกขึ้นก็ลุกขึ้นยาก ตั้งแต่ที่ทานตะวันเข้ามาทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมนั้น เริ่มเห็นกายสังขารของตัวเองนั้น เกิดความอ่อนล้าอ่อนแรง และมีความเจ็บปวดในสัดส่วนต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย นี่ขนาดมวยวัดเรายังเป็นได้ขนาดนี้ แต่เมื่อไหร่ที่มีบุคคลเข้ามามากมาย มีกองเชียร์จำนวนมาก ก็คือการที่เรามีคนเข้ามาปรับภพภูมิฟังธรรมะจำนวนมากมาย นั่นเปรียบเสมือนกองเชียร์ และเปรียบเสมือนอ่าเรียกว่ามีบุคคลเข้ามาให้สแกนว่าใครจะได้เข้ามาสู่การ ดับเพลิงเจ้ากรรมนั้นจำนวนมาก แล้วเราจะรับได้หรือไม่ นี่ขนาดเข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้าง บางวิดีโอที่ได้แชร์ออกไปก็ยังไม่มีคนได้ดูมากนัก แต่มาดูร่างกายของตัวเอง แค่คนเข้ามาดูเล็กน้อย กองเชียร์มีเล็กน้อย คู่ปรับคู่ต่อกร วิบากกรรมมารต่างๆ เข้ามาเพียงเล็กน้อย แต่ร่างกายตัวเองก็ดูแล้วหมดสภาพบอบแบบไปมากมายเหลือเกิน นี่แหละแค่นี้ก็พอแล้ว จึงถามเบื้องบนว่า ขอเป็นมวยวัดที่ยิ่งใหญ่ได้ไหมครับ ไม่อยากเป็นมวยโลกที่อาภัพที่เจ็บหนักครับ เบื้องบนบอกว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปเอง เมื่อถึงเวลาที่เราทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นแล้ว เราก็ต้องเลื่อนขั้นไปทำถึงสิ่งที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นก็ ต้องก้าวต่อไปอีก ถ้าเราจะทำได้ก็อย่าหยุดอยู่กับที่ แต่วันนี้ให้เรานั้นจงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำและเอาตัวเองให้รอดก่อนในขั้นต่ำๆนี้แหละ มีคนเจอน้อยๆ ดูน้อยๆ มีคนมาสัมผัสกับการดับเพลิงเจ้ากรรมเพียงน้อยๆ มีคนเข้ามาฟังธรรมเพื่อปรับภพภูมิเพียงน้อยๆ ก็ดูแล้วว่าเราเองนั้นสามารถรับการกระทบเหล่านั้นได้หรือไม่ แต่เมื่อเบื้องบนได้เห็นว่าเรานั้นสามารถที่จะรับสิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้น ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นมหาภาคที่ใหญ่ขึ้นตามธรรมชาติเอง ครับสำหรับวันนี้ทานตะวันก็ต้องขอจบการแสดงสวธรรมที่เกิดขึ้นกับตนเองเพียงเท่านี้นะครับ กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจจิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ